มาครับหลังจากเราหัวสักหัวควมตอนนี้จะอันนี้ ขนเบนจามินมาเนี่ย
Oh no, is this Benjamin?
โอ้นี่มัน เบนจามิน ขนเบนจามิน <laughs> นี่คืออะไรโอ้ประตู ลับ
There's a hole behind the painting.
ตอนนี้มีรูอยู่ข้างหลังภาพวาด
Hello? I can't reach it.
ไป ไปไม่ได้เป็นแค่เด็กตัวเล็กๆคุณก็รู้โอเค
I'm a little lady, you know.
เก้าอี้
Uh-huh. Such a clever little lady.
นี่โอเคนี่แหละสำหรับเด็กหญิงตัวเล็กๆ
Time to use my ninja skills.
ได้เวลาใช้ skill นินจาแล้ว <laughs> คือเก่งจะหลุดตูด
Shh, little bat crap.
<laughs> ตดแตก
Be quiet.
เงียบ เงียบ
This is a ninja mission.
นี่ภารกิจของนินจานะตดแตกนะครับ
Benjamin, are you here?
เบนจามินอยู่นี่หรือเปล่า ตดแตกไปแล้วหนึ่ง step
So it was Benjamin placing these, but Benjamin seems so nice.
เบนจา มินอยู่ในที่แบบนี้เหรอ
Maybe he put them for that monster.
บางทีก็อาจจะเอาไปต่อกรกับปีศาจ
Hmm,
อื
kind of fish balls?
ม
This is like sushi balls.
ปลา กระป๋อง <laughs> โอเคสำรวจกันนะครับ
Hmm, a picture of a key.
อืม รูปกุญแจน่าสนใจ
Interesting. My ninja senses are telling me to climb up on this chair.
เดี๋ยวรีบ เครื่อง ต้องปีนเก้าอี้เซนส์ของนินจาบอกว่าต้องไต่กุญแจ เออต้องไต่เก้าอี้
Hmm, a real ninja lady always touches
อืม <laughs>
everything.
แตะทุกอย่างเป็นนินจาที่แตะทุกอย่าง
<laughs> A secret button.
โอ้ปุ่มลับ กดดีไหม ก็ต้องกดอยู่แล้วแหละ
Alright then, I push the button.
เอาละฉันจะกดปุ่ม ปลดกลไกอ่ะ อืม ประตูลับประตูลับประตูลับ พาไปโผล่ไหนวะเนี่ย
That was easy.
โอ้โคตรจะง่าย
Alright,
เอาละ
time to find Benji.
ได้เวลาไปหาเบนจี้
Oh.
ว้า ความ
Oh, that was unfortunate.
โอ้โชคไปเดียวซะเลย
I hope things get better when I get the eternal happiness.
<laughs> หวังว่าเมื่อฉันได้ความสุขอันเป็นนิรันดร์ฉันจะโอเคขึ้นกว่านี้นะ
Okay, Misfortune.
โอเคไปจบเรื่องนี้กันเถิด
Let's finish this. Get up, Misfortune.
ลุกขึ้นมิสฟอร์จูน
You are stronger than you think.
แกแข็งแกร่ง มากกว่าที่เธอคิด
You've been knocked down before.
เคยน็อกแบบ นี้มาก่อน
Did you let that stop you?
ไม่มีใครหยุดเธอได้เธอจะหยุดตัวเองได้งั้นเหรอลุกขึ้น
Get up, Misfortune. You can do it.
เธอทำได้
Because
เพราะว่า เพราะว่า
Because
มันต้องเฮียแน่ๆ
you are the little lady misfortune.
เธอคือ Little Lady Misfortune อ๋อ แล้วไป
<laughs>
เป็นการให้กำลังใจตัวเองแบบฮึกเหิม โอเค
Okay, I'm out again.
ออกมาข้างนอกอีก แล้ว
Anyone here?
มีใครอยู่ไหม เบนจี้
Benji?
คุณวอยซ์
Mister Voice? I guess I'm alone.
รู้สึกว่าเหมือนจะอยู่ตัวคนเดียวเลยนะ เดี๋ยวนะ
Oh,
โอ
a baby deer.
้
So sweet.
ลูกกวาง น่ารักมากเลย ฮิฮิ
Mm, dream come true.
โอ้ ฝันเป็นจริง
I'm petting the baby deer.
ฮิฮิ
<laughs>
ไปกัน กระเป๋าเบนจี้
Is that Benjamin's bag?
นั่นกระเป๋าของเบนจามินเบนจามิน
Benjamin?
อยู่แถวนี้หรือเปล่า
Are you around? He must be in trouble.
มีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย
I'm very disappointed in you, Misfortune.
Ah, there you are.
โอ้นั่นคุณเหรอ
Hey, have you seen Benjamin?
ง่ายเห็นเบนจามินหรือเปล่า
I think he's in trouble.
คิดว่าเขาคงมีปัญหา นะ
Didn't you hear what I just said? I'm very disappointed in you.
ไม่ได้ยินแล้วว่าฉันพูดว่าอะไร
Mister Voice,
คุณวอยได้โปรดหยุดเล่น
please stop playing games.
เกมสักที
You have lied to me all the time, and that's very sexy.
คุณโกหก ฉันตลอดเวลาเลยนะ
I trusted you.
ฉันอุตส่าห์เชื่อใจคุณ
What are you talking about?
คุยเรื่อง อะไร
I read what Benjamin wrote in his diary.
ฉันอ่าน เบน จามิน
All of it.
เอ่อไดอารี่ของเบนจามินที่เขาเขียนไว้หมดแล้ว
You're the one taking the children, and I...
พูดถึงเรื่องเด็ก เด็กที่หาย
I'm not the hero of this game, right?
ไป ฉันไม่ใช่ ฮีโร่ของเกมนี้
I guess the eternal happiness
ฉันคิด ว่าความสุขอันเป็นนิรันดร์
was all a lie.
เป็นเรื่องโกหก
Stop this nonsense. We have to keep playing a game.
หยุดทำเรื่องไร้ สาระได้แล้ว
You can't make me.
เรากำลังเล่นเกม
Yes, I can.
อ่ะ
Stop that!
หยุดนะ
Then play with me.
เล่น กับฉัน
You need to find your eternal happiness.
เพื่อ หาความสุขอันเป็นนิ รันดร์
I'll give you a clue. It's at home, waiting for you.
อืม
I'm sick of that eternal happiness.
แล้วก็ กลับบ้าน
I don't want it anymore.
You can't say that. That would break the rules.
อย่าพูด แบบนั้น อย่าทำลายกฎ
You heard me. I don't want the eternal happiness anymore.
ได้ยินกูหรือเปล่า ฉันไม่อยากได้ความสุขอันเป็นนิรันดร์ อีกต่อไป
I won't tolerate this behavior.
บ้าเอ้ย
I'll be waiting for you at home.
ฉันจะรอเธอที่ บ้าน
Now, tell me where Benjamin is.
ไม่ บอกมาว่า เบนจามินอยู่ไหน
What did you do to him?
ทำอะไรกับเขา
Freaking monster.
ไปเวรเอ้ยปีศาจน่ารังเกียจ
Let's see what's inside.
มาดูกันข้างใน มีอะไร
Maybe a clue where to find Benjamin.
อ่า มีหุ่นฟางเบอร์เจ็ดอ่า <laughs> เบนจามินฟังสาว เบา
Is that Benjamin as a baby?
<laughs> เบนจามินสมัยเป็นเบ
<laughs> So cute.
บี โคตรจะน่ารัก <laughs> แล้วก็เหลืออะไร ยู เอส ดี for student of University of Sydney อ่า ใบเซอร์ อ้าว หาย
With the what? Now I will never know.
อะไรเนี่ย ไม่คิดอยากไม่อยากจะรู้ โอเค ซ่อมกระเป๋าเบนจามินด้วยกัน ปิดปัตเตอร์ไปกัน อ้าว บักเบนจามินมึงไปใส่มา <laughs>
All right, I guess I'll take the train back home.
เอาละ คิดว่าน่าจะนั่งรถไฟกลับบ้าน นี่ อะไรนะเอาเบียร์
Now when I look at this, I can see what Benjamin tried to warn me about.
โอ้ นี่ เคยเห็น เคยเห็นเบนจามินเตือนฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้
He knew all along. Such a foxy boy.
แสดงว่าเขารู้ เขารู้ทุกอย่าง โอเค นั่ง โอเครอที่นี่แหละ
Okay, I'll wait here. Waiting, waiting for a little while.
รอ รอแล้ว รอแป๊บหนึ่ง
<laughs> Okay,
โอเค
I'm gonna talk to myself.
ฉันจะคุยกับตัวเองละกัน โอ้
So, Miss Fortune,
ง่ายมิสฟอร์จูน
how have you been?
เป็นอะไรหรือ
Okay, I have this, like, weird day.
โอเค รู้สึกแปล กๆวันนี้นะนะ
I saw monsters, I saw dolls, I saw Benjamin,
ฉันเห็นปีศาจฉันเห็นตุ๊กตา และฉันเห็นเบนจามิน
and then I went to the zoo and everything was everywhere.
ฉัน ไปที่สวนสัตว์
And then I realized
ไปทุกที่ ไปทุกทาง
Mister Voice had lied to me a lot.
ฉัน เจอ คุณบอยเขาโกหกฉันเยอะมาก
And he took Benjamin, and now I'm alone. I don't like being alone.
และเขาเอาเบนจามินไป
Wow, sounds like you had one hell of a day, Miss Fortune.
ฉันไม่อยากอยู่ คนเดียว โอ้ ดูเหมือนวันนี้เป็นวันที่ระทม มากเลยนะมิสฟอร์จูนแต่รถไฟมา
The train is here. It was a nice chat, Miss Fortune.
แล้ว โอเค
<laughs> Talk to you later.
แล้วคุยกัน
You go, girl.
ไปได้แล้ว
<laughs>
ไปขึ้นรถไฟเดนไลเนอร์ อ้าวฮีโร่ ทำไมฮีโร่โผล่มาบ่อยจังวะ
Oh, I wish I had my coloring book with me.
อ๋อ ลุงนี้น่าจะเอาสมุดระบายสีมาด้วยนะ
Uh. Hello, Hiro.
เอ้ยไงฮีโร่
I didn't recognize you.
ฉันจำเธอได้
Such a coincidence that you're on the same train as me.
โอ้ นั่ง รถไฟขบวน
You know,
เดียวกัน
I had a big fight with a silly voice in my head.
รู้อะไร หรือไม่
But I don't think it's a voice anymore. I'm sure it's the monster. I saw it in a book at Benjamin's place.
ฉันมั่นใจ ว่านั่นคือปีศาจฉัน เห็นในหนังสือของเบนจามิน
Really creepy.
โคตรจะน่ากลัว
Have you ever heard voices in your head?
เคยได้ยินเสียงคุณไว้ในหัวเสียงพูดในหัวไหม
I know, Hiro. What does it mean?
ฉันรู้ฮีโร่ ว่ามันหมายถึงอะไร
It's the monster!
เอ้ยนั่น ปีศาจ
Leave Hiro alone!
ปล่อยฮีโร่คนเดียวเอ้ยปล่อย ปล่อยฮีโร่นะ ทัสเกเตอร์ช่วยฮีโร่ ช่วยได้ไหม แต่เขามันเป็นวิญญาณนะเว้ย
Hiro, hold my hand!
ฮีโร่ ถือจับมือฉันไว้ อ่าใช่ใช่ไม่ฮีโร่ เป็นวิญญาณกูจะช่วยยังไงวะเนี่ย <laughs> โอเคถึงแล้วไปกัน ดึบ
I hope I get to see
หวังว่า ฉันจะได้เจอเขาอีกครั้งนะ
I wonder what that monster did
แปลกใจเหลือเกิน ปีศาจทำอะไรกับเขา
Now I have to walk all the way back home alone.
อ๋อฉันต้องเดินกลับบ้านคนเดียวเหรอเนี่ย
Follow a voice in my head. If Benjamin was here, he would walk with me. Uh.
โอ้ ยังไง
Benjamin was warning
เบนจามินเตือนทุกคนตลอดเวลา
I couldn't see it.
แต่ไม่อยากจะเห็นต้องการแค่ความสุขอันเป็นนิรันดร์ <laughs> ฉันเป็นผู้หญิงที่โง่มากเลย โอ้ยเตะ <laughs> อือ เตะอีกได้ไหมมี achievement มันได้เตะกระป๋องอ่ะ อ่าปลดล็อกโอเคเตะกระป๋องสามครั้ง <laughs> ไปครับกลับบ้าน <laughs> เราต้องคุยกับพวกนี้เหรอ
Excuse me.
ขอโทษนะคะ
I'm talking over here.
ฉันขอคุยด้วยหน่อย
If that's how you treat little ladies, then give yourself a fuck.
<laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วกลับไง เอ้าแล้วทำไมเดินไปไม่ได้วะตอนแรก โอเคใกล้จะถึงบ้านแล้ว ทำไมรอบนี้กูไม่เห็นต้องขี่เรือเลยวะ
Huh? Where's the car?
แล้วรถไปไหนแล้วล่ะ
Again?
พ่อไปอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเคถึงบ้านแล้วเหรอ สำรวจต่อได้ไหมโอเคไปไม่ได้ต้องเข้าบ้านแล้ว
We got red lights. I like
เรามีไฟแดงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
Mommy?
แม่จ๋ากลับมาแล้ว
Hello?
หวัดดี
What's that sound?
เสียงอะไรนั่นนะ
Benji?
เบนจี้เหรอ เอาละครับเราจะเปิดประตูกันพี่น้อง ตอกแตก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 
Hello?
แม่จ๋า
Mommy?
เบนจี้
What happened?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่ มามาละ
Congratulations.
ยินดีด้วยเธอมาถึงจุดจบของเกมแล้ว
Leave me alone.
ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวฉันกำลังตามหาแม่กับเบนจี้
There's no eternal
มันไม่มีความสุขอันเป็นนิรันดร์ให้เธอหรอก
Anymore.
กูไปสน
You care.
You know your mommy needs it.
แน่นอนเธอสน
It's your responsibility.
อยากรู้ไหมว่าแม่อยู่ไหน
Yes,
เออ
I guess you're right.
บางที
Good.
อืม
Good.
ดีดี
Ready for a new game?
พร้อมที่จะไปเกมใหม่หรือยัง
If I play along,
อีก แล้วเหรอ
would you give me back Benjamin?
คืนเบนจามินกลับ มาก่อน
I guess I will, but only
ฉันคิด อืมแต่
if you truly commit to the game.
อืม
Okay.
โอเค
Splendid. You will love my new game.
เธอจะรักเกมใหม่ของฉัน
I'm still
อะไรวะเนี่ย
This is Miss Fortune.
นี่คือมิสฟอร์จูน
She's a wonderful child
เธอเป็นเด็ก
from a not so
ที่
wonderful family.
A little sparkle for you, and a little sparkle for you.
เธอเป็นเด็กที่ดีแต่
Wait a minute.
เดี๋ยวนะ
Didn't I do this already?
Not,
ทำแบบนี้อีกแล้วเลยเนี่ย
no, you're not doing this correctly.
Then you say something about me dying today, which is totally not true, by the way.
Thank you something about you dying today. เดี๋ยวคือ เดี๋ยวคุณจะ พูดว่าฉันจะตายวันนี้
Wait,
หยุดพูด
stop talking, please.
ได้โปรด
Are we going to play another game, or is this like what?
เราจะไปเล่น เกม
I don't understand.
ใหม่งั้นเหรอ ฉันไม่เข้าใจเลย
If you can reach the end of the game, I'll give you
ถ้าเธอไปถึง จุดจบเธอก็จะ ได้ความสุขอันเป็นนิรันดร์
eternal happiness.
And then you say deal, and I say yes.
และฉันจะ และคุณต้องพูดว่าดิวใช่ไหม
Stop ruining this!
Uh, eternal happiness?
อย่า โอ้ความสุขเป็นนิรันดร์เหรอไม่เอา
No deal.
Wonderful.
ด้วยหรอก
Fantastic.
แจ๋วแจ๋วไปได้เลยเอ้ยเดี๋ยว
Ready to... Wait, what?
No deal.
ไม่ก็บอกว่าไม่
No.
How about this?
อะไร
What if the fox was waiting for you
จะเป็นยังไงถ้าหากเธอยัง
in the hallway?
รอหมา อยู่ที่ทางเดินโอเค
The game is about Benjamin and you leaving me alone, I'll play along.
เบนจามินเห รอ ฉันจะอยู่กับเบนจามินส่วนคุณก็ทิ้งฉันไว้นี่ซะ
Sure, sure. I promise. You know the way.
เออเออสัญญา สัญญาสัญญา อืมรู้ทางไปใช่ไหมโอเค
Huh, is this a new dance song?
เพลงใหม่เหรอฮิฮินะ
I have a little hunch that Mister Voice is the monster.
Monster process อ่าโอเคเหมือนเดิมครับ
Okay, I'm just gonna play his game
โอเค นี่จะเป็นการ เล่นเกมห้านี่ครั้งสุดท้ายแม่จ๋าอยู่หนใด
one last time. Oh,
เอาอีกแล้วตกแตกวะเนี่ย แม่งเอ้ย
oh no, not again.
อีกแล้วรู้ปะเนี่ย
You promised he wouldn't be like last time.
สัญญาว่าเราจะเป็น ครั้งสุดท้าย
That was a beautiful example of cause and effect.
โคตรจะแจม
Ma, you lied to me.
น่า โกหกอีกแล้ว
I don't want to play this game anymore.
ไม่คุณโกหกฉันอีกแล้วไม่อยากเล่นอีกแล้ว
Fine. Let me come up with a new game to play.
เอาละเราจะไปเริ่มเกมใหม่กัน
New game.
New game
Knock, knock. Who's there?
ดูก๊อกก๊อกใครมาเอ่ย
No, I don't want to play with you anymore.
ไม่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 อยากเล่นอีกแล้ว
Knock, knock. Who's there?
ใครเอ่ย
You're scaring me, stop it.
อย่าทำให้ฉันกลัวหยุดเดี๋ยวนี้
Leave me alone.
ไม่ฉันอยู่คนเดียวต้องวิ่งละ
Knock, knock.
โดนเกมปั่นประสาท
What happened here?
มาแล้วเ กิดอะไรขึ้นเนี่ย
My secret spot. He won't find me in there.
จุดลับของฉัน
Knock, knock.
ไป
Who's there? Knock, knock.
จึ๊บ
Open this door right now, Misfortune.
เปิดประตูเดี๋ยวนี้มิสฟอร์จู
We have a new game to play.
น เรามีเกมใหม่มาให้เล่ น
No, I told you already.
กูบอกแล้วว่า ไม่
I don't want to play with you anymore.
ไม่อยากเล่นอะไรอีกแล้ว
Oh, sweet unicorn,
โอ้ ยูนิคอร์น
please take me to your rainbow kingdom.
พาฉันไปที่อาณาจักรสีลุงอ้า
So now we're playing hide and seek.
ตอนนี้ จะเล่นซ่อนหา กัน
I love that game.
ฉันโคตรจะชอบเกมนี้เลยไม่ไปฉันอยู่คนเดียว
No, leave me alone.
All right,
เอาละ
just so you know, my game
รู้ไรไหม เกมของ
is the only thing keeping you alive.
ฉัน
Is that one more of your lies? I will live forever with Benjamin, and there's nothing you can do about it.
โกหกอีกแล้วเหรอ ฉันจะ อยู่ กับเบนจามินตลอดไป
Will you please stop talking about that
คุณทำอะไรไม่ได้หรอก หยุดพูดถึงไอ้หมาเวร
fox? He's been trying to take you away from me all the time, and his ugly
นั่นสักที พยายามที่จะหนีจากฉันอยู่ตลอดเวลาเลย
paintings. Ugh.
Anna, you don't talk like that about my Benjamin.
กับรูปวาดโง่ๆของมันนั่นนะ อย่าพูดถึงเบนจา มินแบบนั้น
You know what?
รู้อะไร ไหม
I'm done with you. I want you to leave.
ฉันพอแล้วกูจากหนีไปตอนนี้
Right now.
You don't have a clue about what's going on. This is not the last game you play with me,
นี่มันไม่ใช่เกม
Misfortune.
สุดท้ายที่เล่นกับฉัน
This is only the beginning.
นี่มันเพิ่งเริ่ม เกมมันยังไม่จบมันเพิ่งเริ่ม เห็นตีนแล้ว มาแล้วจ้า
You silly little child.
ไอเด็กน้อยหน้าโง่
Another toy for my collection.
ของเล่นอันใหม่ของคอลเลกชันของฉัน
You're mine to play with for eternity.
เธอเป็นของฉันตลอด อันเป็นเป็นนิรันดร์
I'm sick of you being a bully. You'll see, Benjamin will come back and save me.
คุณจะเห็นเป็น
No,
คุณจะเห็นเบนจามิ นกลับมาช่วยฉัน
we made a deal.
ไม่ไม่ไม่
You crossed the path, and now
นะ
you're
และตอนนี้ถือเป็นของฉันแล้วปล่อยฉันอยู่คนเดียวมาแล้วเบนจี้พร้อมกับคาถาเบน
mine.
Benjamin!
จามิน <laughs> บอย
How did you get here?
แกกล้าดียังไงแกมาที่นี่ได้ยังไงวะ
There's nothing you can do. She belongs to me.
เธอเป็นของฉันแกทำอะไรไม่ได้หรอก
Benjamin?
เบนจามิน ไล่เวทใส่กันโอ้ยกูจะรู้อะแล้วเมื่อไหร่มึงจะได้สู้กันไม่ไม่ไม่เบนจามิน Beware อ๋อ เอาอะไรวะ เอาหมูกูซู อ่ะตื่นแล้ว
Is everything back to normal now?
ทุกอย่างกลับเป็นปกติแล้วใช่ไหมเบนจามินช่วยฉัน
Benjamin saved me.
เบนจี้
Benji, are you around?
อยู่แถวนี้หรือเปล่า โอเค นี่เบอร์แปด
Well, now I know what to call Mister Voice. Benjamin, did you go outside?
เบนจามินอยู่ข้างนอกหรือเปล่า
I guess I have to rebuild this. I'll make some improvements. But first, I want to find Benjamin.
อย่างแรกเลยฉันต้องหาเบนจามิน
Benjamin,
เบนจามินเธออยู่ไหน
where are you?
มันจะไม่ตกลงมาแตกอีกเชื่อผม <laughs> โอเควิ่งได้ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แล้วแม่จ๋าแม่จ๋าอยู่หนใด มีบุหรี่ทิ้งไว้ อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
Mommy?
แม่จ๋า อืม ตอนยังไง
Mommy!
อ้าวแม่
I'm back.
แม่กลับมาแล้วหนูอยู่นี่
Mommy,
แม่จ๋า
don't ignore me.
ทำไมไม่สนใจ
Are you angry because I couldn't get the happiness for you?
โกรธหนูอะไรหรือเปล่า อ่ะ อ้าว
What's happening?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Mommy?
แม่จ๋า ทุกอย่างกลายเป็นภาพจางๆหมดเลย อ่าร้องไห้
This must be a bad dream.
นี่เป็นฝันร้ายเหรอ ทุกคนกลายเป็นภาพเบอร์เบอร์โอปาซิตอ้าว ใครวะ
Is that...
พ่อเหรอ โอ้
Oh no,
โอ้ไม่ นะ
what have I done?
ฉันทำอะไรลงไป พ่อหรือเปล่า เพราะว่าเห็นแม่ยืนร้องไห้อ๋อมีกิตมีคริตเตอร์สอ้าวเบนจี้
Oh, Benji, you're back.
เอ้า เบนจามินเธออยู่นี่
I thought I lost you too.
นึกว่าจะเสียเธอไปซะแล้ว
What's this? What, what's happening?
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
We need to go?
เราต้องไปเห รอ
All right.
โอเค พ่อโดนรถชนงี้เหรอ
Benji, wait.
เบนจี้เดี๋ยว ก่อน
Are you taking me somewhere else? Because I have nothing against it, but I have to talk with my mommy first.
ก่อนที่เราจะไปที่ไหน ก็แล้วแต่ ขอคุยกับแม่ก่อนได้ไหม คุยได้เหรอวะ
Mommy,
แม่จ๋า
I'm going to go somewhere else.
หนูจะ ไปที่อื่น
With Benji, okay?
กับ เบนจี้โอเคนะ
He's the fox that I like.
เขาเป็นหมาจิ้งจอก น่ะ
I'm a little lady, you know?
ส่วนหนูก็เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ
That's what I am. I guess I was your little misfortune for a while, but you need to find your own happiness now.
Happiness อ่าฉันจะไปหาความสุข
I love you forever.
ของตัวเอง ฉันจะรักคุณ หนูจะรักแม่ตลอดไปนะจ๊ะ ไปกันเบนจิ เปิดประตูมิติเลย บะคุม อ่าจริงด้วย <laughs> อืม ไปกัน วูบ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  แล้วไอ้ผู้บรรยายนี่ คือโดนลำแสงสเปเซียมครั้งเดียวคือหายเลยเหรอวะ
Wait, stop, Benjamin.
<laughs> เดี๋ยวก่อนเบนจี้
Where are we going?
เราจะไปไหนกัน
Benji?
เบนจี้ <laughs> ตอกแตกตอกแตกตอกแตก เอาหมา
Oh, Puppy! I'm so happy to see you again.
ไง ดีใจที่ได้เจอเธออีกครั้งหนึ่งนะ
Wait for me, Puppy.
เดี๋ยวก่อนเซ่รอด้วย
Oh.
อ้าว ผีลูกโอ๊กไม่ใช่ <laughs> ตอกแตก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  <laughs> โอ้
Oh.
ผีหนอน <laughs> อะไรเสียขึ้นมาอีก อ้าว เริ่มหมอกละ Silent Hill แน่นอน
Oh.
โอ้โห อะไรวะเนี่ย เยอะแยะไปหมด บอกเบนจี้มึงพากูมาไหนเนี่ย เปรี้ยง วิ่งไกลวิ่งวนวิ่งไกล อ้าว อะไรวะ ภาพร้อนร้อนมอนอยู่ไหน ตอกแตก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  หืม
Oh.
นี่มันโลก โลกไหนวะเนี่ย เอาละเข้าเมือง Silent Hill แบบ full system
Oh, this place is really cold.
โอ้ที่นี่โคตรจะหนาวเลย ไปครับ เดี๋ยวนะ ฮิฮิ ฮิฮิ เราต้องสั่นระฆังเหรอ ไปสั่นระฆัง ปิ้วปิ้วปิ้ว
Oh.
เย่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  หุ่นฟาง เบอร์เก้า ตัวสุดท้ายนะครับไปแอบดูใน achievement มาหุ่น ฟางมีเก้าตัว
I guess Mister Voice game is over now.
แต่ผมพลาด ไปหลายตัวอยู่เหมือนกัน เอาเบนจี้อ่านไม่ทันเบนจี้
Benji?
ไม่รอกูเลยพวกมึงเนี่ยเดี๋ยวนะ โอเค อ้าว
Who are you?
เธอเป็น ใคร
I'm a little lady.
ฉันเป็นเด็กผู้หญิงชื่อ
Misfortune.
Little Misfortune
That's who I am.
Lady Misfortune?
ฉันอยู่ที่ไหน Lady Misfortune เห รอ ใช
Yes, you could say that.
่
Good. Step inside.
ดีเข้ามาข้างในสิ
We were expecting you.
ไอ้คนพายเรือหรือเปล่าวะเมื่อกี้ แล้วทำไมรอบนั้น part ที่แล้วถึงโดดน้ำหนีกูอะ <laughs>
What is this place?
ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย Somewhere else ปลดล็อก achievement อ้าว จบแล้วเหรอ จบแบบงงๆแฮะ <laughs> ก็ก็อ่ะอ่ะสรุปว่าไอ้ไอ้นั่น ไอ้มอมอโก้ มันโดนเบนจามินนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นเพราะว่า มันต้องการที่แบบจะจับเด็กเพื่อไปเป็นคอลเลกชันของมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ใน part ของ Misfortune คือรอดมาได้ ก็คือพอรอดมาได้แล้วก็เลยย้ายมาอยู่ที่ใหม่กับเบนจี้อย่างเงี้ยหรอ ในมิติอีกมิติหนึ่งอะไรประมาณนี้ไหมเดี๋ยวผมต้องไปลองเล่นดูอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม ก็ จบแล้วเมื่อกี้ขึ้น achievement ว่า win a game นะครับก็ ก็คงจบแล้วเครดิตเครดิตขึ้นแล้ว งงๆอยู่เดี๋ยวยังไงผมจะไปหาอ่านดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองกลับไปเล่นนอกรอบดูนะครับโอเคสำหรับ แปลผิดแปลถูกขออภัยด้วยนะครับตกหล่นตรงไหนขออภัยมากจริงๆนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเกมนี้สี่ part นะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วเจอเจอกันใหม่ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในเกมหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณ เมียจ๋านะครับที่นั่งดูผมเล่นทุก part นะครับขอบคุณครับ